มาต่อกันที่สืบจากหมอหมอหมูวิรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับว่าด้วยเรื่องของการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดขณะเกิดอุบัติเหตุทางถนนครับ
โดยปกติแล้วเมื่อดื่มแอลกอฮอล์เข้าสู่ร่างกายแอลกอฮอล์จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดภายในระยะเวลาเพียง 5 นาทีนะครับและจะถูกดูดซึมจากกระเพาะอาหารจนหมดใช้เวลามากกว่า 30 นาที หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีการเผาผลาญแอลกอฮอล์ในร่างกายในอัตรา 15-20 มิลลิกรัม per เดซิลิตร per ชั่วโมงนะครับซึ่งอัตรานี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่มีผลต่อความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในเลือดได้แก่อายุ น้ำหนักการได้รับ การรักษาด้วยยาบางอย่างการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตอนท้องว่างหรือท้องไม่ว่างหรือแม้การกระทั่งการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากๆในระยะเวลาสั้นๆก็มีผลเช่นกันนะครับซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้ว 20% ของแอลกอฮอล์ที่ได้รับเข้าสู่ในกระเพาะอาหารในช่วงแรกจะไหลเข้าสู่กระแสเลือดและจะถูกพาไปยังสมองนะครับส่วนอีก 80% ที่เหลือจะถูกส่งไปยังลำไส้เล็กและเข้าสู่กระแสเลือดต่อไปหลังจากนั้นแอลกอฮอล์ก็จะถูกกำจัดออกจากร่างกายผ่านทางตับนะครับดังนั้นการจะตรวจหาแอลกอฮอล์ในร่างกายจึงสามารถทำได้จากการตรวจปัสสาวะนะครับโดยสามารถตรวจพบแอลกอฮอล์ได้ตั้งแต่ 12-48 ชั่วโมงหลังการดื่มหรือในการตรวจสอบที่มีความแม่นยำสูงอื่นๆก็จะสามารถตรวจสอบแอลกอฮอล์ในปัสสาวะหลังการดื่มได้ถึง 80 ชั่วโมงครับขณะที่การตรวจแอลกอฮอล์จากเส้นผมก็สามารถทำได้เช่นกันครับโดยสามารถตรวจพบแอลกอฮอล์ได้นานกว่า 90 วันครับขณะที่การตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดที่เป็นมาตรฐานและถูกนำมาใช้งานอยู่เป็นประจำก็คือการเป่าลมหายใจครับเพื่อตรวจหาระดับแอลกอฮอล์ที่อยู่ในเลือดโดยกรณีนี้สามารถตรวจได้หลังการดื่มได้นานถึง 24 ชั่วโมงซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการมาตรฐานที่มีความแม่นยำสูงและไม่จำเป็นต้องใช้แรงในการเป่ามากนักนะครับ และอีกวิธีหนึ่งที่เป็นมาตรฐานก็คือการตรวจระดับแอลกอฮอล์ในเลือดโดยตรงซึ่งวิธีนี้จะทำก็ต่อเมื่อผู้ต้องหาบาดเจ็บรุนแรงไม่สามารถเป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล์ได้หรือผู้ต้องหาปฏิเสธการเป่าแต่ต้องการเจาะเลือดแทนนะครับซึ่งในกรณีนี้จะมีข้อจำกัดเรื่องเวลาอยู่เนื่องจากทุกชั่วโมงที่ผ่านไปนั้นร่างกายจะขับแอลกอฮอล์ออกมาในอัตราสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับจึงทำให้ปริมาณแอลกอฮอล์ลดลงไปเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไป ดังนั้นการตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องส่งตัวผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนโดยพนักงานสอบสวนเพื่อทำการเจาะเลือดตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์แต่หากมีข้อจำกัดจริงในการส่งตัวผู้ต้องหาและทำให้เกิดความล่าช้าในการตรวจก็จำเป็นต้องอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์มาช่วยนะครับในการคำนวณย้อนหลังย้อนกลับเพื่อตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดที่แท้จริงณขณะเกิดเหตุเพื่อให้เกิดความยุติธรรมในกระบวนการยุติธรรมครับ สุดท้ายอยากฝากเตือนนะครับไปยังนักดื่มทั้งหลายนะครับว่าถ้าไม่ห่วงตนเองก็ควรจะห่วงผู้อื่นการดื่มสุราแล้วไปขับขี่มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงและมีอัตราการสูญเสียที่มากขึ้นอย่างต่อเนื่องที่สำคัญณวันนี้กฎหมายได้เพิ่มโทษสำหรับผู้ที่เมาสุราขณะขับขี่ไว้ในอัตราโทษที่สูงขึ้นนะครับ ถึงแม้คุณจะปฏิเสธการเป่าหรือปฏิเสธการเจาะเลือดเพื่อตรวจหาระดับแอลกอฮอล์ในร่างกาย แต่กฎหมายใหม่ก็เปิดช่องให้พนักงานสอบสวน สามารถตั้งข้อกล่าวหาเมาสุราขณะขับขี่ได้นะครับ